ผมมีคดีที่คืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของกันพิทักษ์ปัจฉิมสวัสดิ์นะฮะหรือว่า
อ๋อ
คุณหมูแฮมน้องหมูแฮม
เออ
จำได้ไหม
ชนปอใช่ไหมเออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2550 แล้วนะครับแล้วก็คดีผ่านศาลชั้นต้นไปแล้วนะครับวันนี้ที่บอกคืบหน้าเพราะว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยอ่านคำพิพากษาในคดีนี้
อืม
ศาลจังหวัดพระโขนงนะครับวันนี้ อ่านคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีศาลพระโขนงนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องร่วมกับผู้เสียหายที่เป็นโจทก์ร่วมนะครับ ก็ยื่นฟ้องนายกันพิทักษ์ปัจฉิมสวัสดิ์หรือหมูแฮมอายุ 25 ปีนะครับ ซึ่ง หมูแฮมเนี่ยตกเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 50 นะครับเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่ม
อืม
จำเลยใช้ก้อนหินทุบใบหน้านายสถาพรอรุณสิริพนักงานขับรถโดยสารปรับอากาศขสมกสาย 513 แล้วก็ขับรถเบนซ์ พุ่งชนผู้โดยสารที่ยืนอยู่บนทางเท้าและนางสายชนหลวงแสงพนักงานขสมกจนเสียชีวิตนะครับ หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยนายสถาพรซึ่งเป็นคนขับรถโดยสารเนี่ยขับปาดหน้ารถของกันพิทักษ์บริเวณหน้าป้อมตำรวจจราจรที่ปากซอยสุขุมวิท 26 แยกอารี
เออ
นะฮะ จำเลยให้การรับสารภาพข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยแล้วก็พยายามฆ่าเนี่ยก็ให้การปฏิเสธ ก่อนหน้านี้วันที่ 30 มกราคมปี 52 ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานะครับว่าการกระทำของจำเลยไม่น่าเชื่อว่าจำเลยมีสติฟั่นเฟือนที่อ้างว่ามีอาการเกร็งในขณะเกิดเหตุและตัวเองต้องได้รับอาการการรักษาการป่วยจากแพทย์นั้นศาลเห็นว่าจำเลยมีอาการเกร็งที่เกิดจากความเครียดในการก่อเหตุเท่านั้นนะฮะคือศาลชั้นต้นตอนนั้นเนี่ยไม่เชื่อว่าหมูแฮมเนี่ยมีอาการฟั่นเฟือนทางประสาทหรือว่า เป็นคนที่มีจิตบกพร่องแต่อย่างใดนะฮะก็ได้มีคำพิพากษาในศาลชั้นต้นเนี่ยก็คือตอนนั้นให้จำคุก 15 ปีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็จำคุก 2 เดือนฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นรับสารภาพก็ลดโทษ1 ใน 3นะฮะเหลือจำคุก 10 ปี 1 เดือนนะครับตอนนั้นก็ ทางตัวของหมูแฮมก็ยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อนะครับแล้วก็ให้มีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับปรากฏวันนี้ศาลอุทธรณ์นะฮะ พิจารณาแล้วเห็นว่าจากพฤติการและสิ่งแวดล้อมในทางนำสืบเชื่อว่าขณะเกิดเหตุจำเลยกระทำผิดขับรถขึ้นไปบนทางเท้าชนผู้ตาย และผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บในขณะที่จำเลยยังไม่สามารถบังคับตัวเองได้เพราะว่ามีจิตบกพร่องโดยก่อนเกิดเหตุและขณะเกิดเหตุจำเลยยังสามารถรู้สึกผิดชอบและสามารถบังคับตัวเองได้บ้างขณะที่ผู้เชี่ยวชาญซึ่งตรวจรักษาได้ประชุมร่วมกับจิตแพทย์นักสังคมสงเคราะห์พยาบาลจิตเวชนักจิตวิทยาคลินิกลงความเห็นว่าขณะเกิดเหตุจำเลยนั้นป่วย เป็นโรคอารมณ์แปรปรวนมีลักษณะหุนหันพลันแล่นมีผลต่อการควบคุมพฤติกรรมที่ไม่สามารถบังคับตัวเองได้เนื่องจากว่ามีสติฟั่นเฟือนจำเลยมีอาการชักตั้งแต่เด็กการกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำที่ไม่รู้สึกตัวไม่สามารถจะบังคับตัวเองได้จนกระทั่งเกิดเหตุร้ายดังกล่าวนะฮะจึงมีความผิดฐานขับรถชนคนตายและบาดเจ็บที่กระทำไปโดยไม่สามารถบังคับตัวเองได้เพราะว่ามีจิตบกพร่อง ดังนั้นศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กำหนดไว้สำหรับความผิดเพียงใดก็ได้นะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยนะวันนี้ศาลอุทธรณ์บอกนะครับว่าที่ศาลชั้นต้นลงโทษว่าจำเลยผิดฐานเจตนาฆ่าผู้อื่นนั้นศาลอุทธรณ์บอกว่าไม่เห็นพ้องด้วย อุทธรณ์จำเลยฟังขึ้นบางส่วนศาลอุทธรณ์จึงเห็นควรลงโทษจำเลยให้เหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดีนะฮะ วันนี้ก็เลยแก้โทษจากศาลชั้นต้น จากเดิมที่ต้องโทษจำคุก10 ปีกับอีก1 เดือน วันนี้ศาลอุทธรณ์ ตัดสินให้จำคุก3 ปี แล้วก็เห็นว่าเมื่อจำเลยได้บรรเทาผลร้ายชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บ3รายจนเป็นที่พอใจแล้วนี่นะฮะก็เห็นควรว่าให้ลดโทษ1ใน3เหลือโทษจำคุกเป็นเวลา2 ปี รวมโทษที่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นอีก1 เดือน ที่สุดแล้ววันนี้ถูกตัดสินจำคุกทั้งสิ้น2 ปี 1 เดือนนะครับแล้ว2 ปี 1 เดือนนี้ก็ ให้รอการลงโทษเอาไว้เป็นระยะเวลา2 ปีระหว่างนี้ก็ต้อง รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานคุมประพฤตินะฮะ3 เดือนต่อครั้งนะครับ วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า คดีนี้ค่อนข้างจะพลิก จากเดิมที่ศาลชั้นต้นนั้น พิพากษาว่าเจตนาฆ่าผู้อื่น
ครับ
พยายามฆ่าแล้วก็ทำร้ายร่างกาย วันนี้ ศาลอุทธรณ์ แก้คำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะฮะโดยมองว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นหมูแฮมมีอาการเป็น คือไม่สามารถบังคับตัวเองได้
ใช่
สติฟั่นเฟือนนะฮะ
ใช่ฮะ
เนี่ยฮะ
โอ้โหเร็วนะผ่านมานะนี่ปี50นะ
ครับ ปี 50
โอ้ผ่านมาโอ้โหเร็วมาก
แต่ยังไม่จบนะ
ครับ
ยังเหลืออีกศาลหนึ่ง ก็ยังเหลือศาลฎีกาอยู่นะฮะ